ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องเซียนไข่พาตะลุยนะฮะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะฮะ เรายังอยู่กันในโปรแกรมฟุตบอลโลกเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มีฟุตบอลทำการแข่งขัน 4 คู่นะฮะ ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมอรูน อุรุกวัยเจอเกาหลีใต้ โปรตุเกสเจอกาน่า และบราซิลเจอเซอร์เบียนะฮะ วันนี้นะฮะเซียนไข่ก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทีเด็ดบอลเต็งวันละคู่เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะฮะเซียนไข่ขอมองไปที่ อุรุกวัยนะฮะอันดับ 14 ของโลกนะฮะเจอกับเกาหลีใต้นะฮะอันดับ 28 ของโลกนะฮะ เราไปดูบทวิเคราะห์กันเลยฮะ อุรุกวัยนะฮะทีมจากอเมริกาใต้นะฮะเจอกับเกาหลีใต้นะฮะพลังโสมขาวจากเอเชียบ้านเรานี่เองนะฮะ เคยเจอกันมาแล้ว 5 นัดนะฮะต้องย้อนไปปี 2003 นะฮะเกาหลีใต้แพ้อุรุกวัย 2-0 นะฮะปี 2007 เกาหลีใต้แพ้อุรุกวัย 2-0 นะฮะปี 2010 อุรุกวัยชนะเกาหลีใต้ 2-1 นะฮะปี 2014 เกาหลีใต้แพ้อุรุกวัย 1-0 นะฮะแล้วล่าสุดที่เคยเจอกันนะฮะปี 2018 นะฮะ เกาหลีใต้เฉือนอุรุกวัย 2-1 นะฮะ 5 แมตช์หลังสุดที่เคยเจอกันนะฮะถือว่าอุรุกวัยข่มกว่านะฮะชนะ 4 แพ้ 1 นะฮะ เรามาดูทางด้าน 5 นัดหลังสุดด้วยฮะ 5 นัดหลังสุดของอุรุกวัยนะฮะ มีชนะเม็กซิโก 3-0 นะฮะ เสมอ สหรัฐอเมริกา 0-0 นะฮะชนะปานามา 5-0 นะฮะแพ้อิหร่าน 1-0 นะฮะและนัดล่าสุดนะฮะ ชนะแคนาดา 2-0 นะฮะ ส่วนทางด้านเกาหลีใต้นะฮะ 5 นัดหลังสุดนะฮะมีชนะฮ่องกง 3-0 นะฮะแพ้ญี่ปุ่น 3-0 เสมอคอสตาริกา 2-2 นะฮะเฉือนแคเมอรูน 1-0 นะฮะแล้วนัดล่าสุดก็ เฉือนไอซ์แลนด์ 1-0 นะฮะ เรามาดูตัวผู้เล่นกันดีกว่าฮะ อุรุกวัยนะฮะมาในระบบ 4-2-2 นะฮะ นำทัพโดยหลุยส์ซูเรสเลยนะฮะอันนี้ตัวเก่าเลยนะฮะ ของอุรุกวัยนะฮะ จับคู่กับ ดาวินนูนเยสฮะหอกจากลิเวอร์พูลฮะที่ฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงเลยนะฮะกองกลางก็จะมีเบนตากูฮะ จากสเปอร์ฮะบาเบเด้จากเรอัลมาดริดนะฮะ แล้วกองหลังก็ยังใช้ตัวเก่าอย่างโกดินนะฮะ กับคิมิเนสจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะ2ตัวเก่านะฮะ มาดูพลังโสมมั่งฮะมาในระบบ 4-1-4-1 นะฮะ นำทัพโดยกัปตันทีมนะฮะซองฮึนมินจากสเปอร์นะฮะแล้วก็ควานฮีชางจากวูฟนะฮะ ส่วนกองหลังที่น่าจับตามองนะฮะคิมมินแจนะฮะตัวนี้นะฮะจากนาโปลีนะฮะที่ฟอร์มกำลังดีในลีกเลยนะฮะ เรามาดูราคากันบ้างดีกว่าฮะท่านผู้ชม วันนี้นะฮะ เปิดให้อุรุกวัยเป็นต่อครึ่งควบลูกนะฮะ เพราะบอลเกรดชั้นดีกว่านะฮะ วันนี้เซียนไข่ก็ยังมองไปที่ อุรุกวัยนะฮะ บอกเลยฮะ อุรุกวัยวันนี้มีดีแน่นอนฮะ อย่างน้อยชนะเกาหลีใต้แน่นอนฮะ ไปลุ้นเม็ด2ให้กินเต็มดีกว่าฮะ วันนี้นะฮะเซียนไข่ขอฟันธงให้ทีเด็ดไปที่อุรุกวัยนะฮะ หลุยส์ซัวเรสจัดให้แน่นอนฮะ วันนี้แน่นอนนะฮะ ส่วนท่านใดฮะ ยังไม่มีที่ลุ้นบอลนะฮะ นี่ฮะ แนะนำเลยฮะ ปันโชค69นะฮะ เว็บเดียวกระเป๋าเดียวจบทุกค่ายนะฮะ บอกเลยฮะ ฝากถอนไว้แน่นอนฮะ การันตีเรื่องเงินฮะ ถอนได้แน่นอน 100% ครับ